สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ
Final React
เป็นอะไรกัน
เอาอะไรล่ะครับ วันนี้ EP อะไรล่ะ
EP 6 แล้วเราทำอะไรกันวันนี้
เรามา react
Reaction BANG EP 6 นะครับ
สามัคคีลิ้นพัน
โอเคลิ้นอุ้ย
จำชื่อเกม
ลิ้นพัน
ใช่ก็ชื่อเกม
ไม่ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้าสามัคคีอะมันคือเกมอะไรอะ
อันนี้จ
นี่จำอะไรไม่ได้เลย
อ่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเค
ไปเรียงเป็น
เกมนี้
ำคุยของ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
<laughs>
กระรอกบิน เฮ้ยใครกันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
น้องอะไรวะ
เฮ้ยแต่ทำไมมันฝั่งนี้ดำฝั่งนี้ขาว
ควายขวางวิ่งวนกวักควาย
มาแล้ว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 
อะไรใหม่
ใหม่
สวัสดีครับกิตตินครับผม สวัสดีครับบอสครับ สวัสดีครับชิงครับ สวัสดีครับปันครับ
มีใครยิงอยู่ด้วย
สวัสดีครับปันครับ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อุ้ยลาบูบู
ตอนนี้ก็อยู่ใน EP ที่ 6 แล้วทุกอย่างขึ้นไปมากใช่ไหมแล้ว
ใช่
ครึ่งทางแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย energy ของเราดีมาก
เฮ้ยมันยังไงล่ะมันยังไงล่ะ
เดี๋ยวยัง คือใจผมเนี่ยยังอยู่กับเกม recap ให้ฟังหน่อย เกมจะเป็นยังไง
แต่พี่มายืน
อะไรนะ ฮะอะไรนะ
อะไรหรอ
เอออะไรหรอ อ๋อแล้วมีเกมแบบทายคำจากภาพด้วยใช่ไหม
ใช่
มันเหมือนจะง่ายนะมันเหมือนจะง่ายแต่อาจจะยังไม่เหมือน แล้ววันนี้ได้ข่าวมาว่าเราจะต้องมาแข่งกันอีกแล้วอีกแล้วแหละ เราต้องมาแข่งกันอีกแล้วแหละ หาคนชนะอีกแล้วแหละ เจ็บปวดใจ
แอบเห็นแบบว่า
แกพูดอะไร
รูปอะไรบางอย่าง อาจจะอยู่ในเกมก็ได้ เราไปเล่นกันเลยไหม
เลยครับไปเลยครับผม
เกม ห้ามซ้ำจำให้ได้ กติกาเกมมีอยู่ว่า
เปลี่ยนคนภาค
ทีมงานจะมีรูปภาพมาให้ทดสอบความจำ 16 ภาพต่อหนึ่งหมวด และในแต่ละหมวดจะมีเวลาให้จำภาพทั้งหมด 20
จะไม่พูดแล้ว
เสียงต่ำมาตอนหนึ่ง
หากใครตอบซ้ำจะมีโอกาสตอบใหม่ภายในเวลา 5 วินาที และหากยังตอบไม่ได้ หรือใครตอบไม่ผิดจากภาพจะโดนบทลงโทษทันที
จริง
และตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า ห้ามซ้ำจำให้ได้
ห้ามขยับจับนะ
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้อาจจะยัง
เกิด
หอมแดงหอมแดง
เป็นอะไรจับ
อันนี้คือแบ่งแยกว่าเก่งสายตาสั้นกับสายตายาว สี่คนเดินเข้ามาข้างหน้า
โอ้โห ท็อปคิง Ready
เย้
Ready.
บีทรูท
British accent
แตงโมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
คิดไม่ออก
องุ่นแดง ส้มโอทับทิม
ก็จะไกลใช่
เชอรี่แดง
แดงแอปเปิ้ลมะเขือเทศมะเขือเทศ
ชมพู่
บอยปะบอยปะที่ตอบไม่ได้ แต่หอมแดงเออลืมเลยอะ
เชอรี่ก็ไปแล้ว
หอมมันสีม่วงไม่ใช่เหรอ
3 2 1
อะไรหายไปนะ
หอมแดง
อ๋ออันสุดท้ายเลยของแดง
ต่อไปหมวดเครื่องดนตรี
โอ้โห
เราจำได้กัน
แต่ยากมากไอ้ดิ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 
เออมินเนี่ยนมินเนี่ยนจะได้ดูเลยนะไม่เคยเห็น
ชื่อ
คุยเนาะโอเค
ทำเป็ด
ทำเป็น
ที่เคยเล่น
โบ
จริงเหรอ
บา
เราตอนนั้นเลิกเล่นเพราะ
คุยเพลงออก
เจ็บ
แคนดิเจริดู
ดิเจริดู
คุยนกเฟรชอนโซปราโนโซปราโนโฟโนแซก
โซโล่แซกโซโฟน ปูพูดถึงใกล้ไม่ตอบ
ทำเป็นหลายทำแล้วเนี่ยทำเป็นไปแล้ว เออกี่ในทำโบน
จำได้ไหมเป็นไง
ปีชวาปีชวา
อุ้ย
สุดท้ายทำอะไรไม่ได้หรอกเลย
ตอนนี้ก็เลยแพ้เลย ลืมไปว่าร่วง
ร่วงหางขาวปะ
ไม่ครับ
จริงเหรอ
ตัวต่อ
เอ้ยเราลืมของข่าวเปล่า
เออจะทั้ง
น่าจะค้างคาว
บ้าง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 แมลงปอครับ
อันนี้เราแบ่งกันตาม
กระรอกบิน
พึ่งตามการมีซิสเต็มมีระบบ
อันเนี้ย
นกอินทรี
กระรอกอ่ะยังว่าเป็นกระรอกบินเลย
คนบินนะ
นก
พิราบบินได้แบบมีสายพันธุ์
ตั๊กแตน
ยงโย
โย โจทัสตอบ
ปลาบิน ยุงยุงไม่เหรอด้วง
เอ๊
เสื้อ กระรอกบินเฮ้ยคล้ายๆ
เฮ้ย
เฮ้ยกระรอกบิน
ไม่ใช่น้องอะไรวะ
มดบินมดบิน
มดบิน
บ้างบ้างบ้างแล้ว
อะไรอ่ะ ดับมัน
วงศิลปิน
ดับมัน เจนซี แล้วเรา
3 2 1
พิกซี่ เด็กครับ อะไร
4EVE
บัส มีฟุตวิสครับ
โอ้ไวด้วยไวเลย
ก็มันแจสเปอร์ นี่ ฟ็อกซี่
แอสลาส
นิวคันทรี
ที่เราแอดไลน์เนี่ยแต่ว่าแบบอยู่ประมาณอยู่คันทรี
ไลแคนครับ วิสไปแล้ว ใจ เฮ้ย ไปหมดแล้ว
แล้วเก็บมากระซิบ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 พิชิน
ล่าสุดอันนี้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยว
ร่างกาย
โฟมิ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 
เก่งมากบอสดีไม่ตอบโฟมิ
สุดท้าย สิ่งของที่ลอยได้
โอ้ my god
โอ้ยอันนี้
หนึ่ง
มีแต่อะไรแปลก
จำได้ว่าเราลืมอะไรวะห่วงยาง
ๆมีอันหนึ่งที่เราลืม
ไม้ไผ่ว่ะ อ๋อกาลามะพร้าว
ใบไม้
ตอบ
บอลลูนครับ
เครื่องบิน
กากมะพร้าวน้ำมัน ห่วงยาง ลูกบอลพลาสติกโฟม
ลูกโป่งเฮลิคอปเตอร์
จรวด ไม้ไผ่ กากมะพร้าว ลูกบอลพลาสติก
<laughs>
โดนโดนโดน
ง่าย
น่าจะเป็นเรือปะ
ลูกโป่งไปแล้ว ว้าว
มันแยกหมวดหมู่กันนะ
เอ้า
เรือลืมตอบเรือ
เสื้อเสื้อ
เสื้อ เรือ
เฮ้ยรอดเลย
รอดรอดรอด
เกม สามัคคีชุมนุมลิ้นพัน
เกลียดมากเลย
กติกาเกมมีอยู่ว่า ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 7 คนจะต้องเลือกตำแหน่งของตนเองในการเล่นเกม ทีมงานจะมีประโยคมาให้ทั้ง 7 คนคนละหนึ่งประโยค โดยทุกคนจะต้องพูดประโยคของตนเองให้สมบูรณ์ตามลำดับ หากใครพูดผิดจะต้องกลับไปเริ่มพูดใหม่ตั้งแต่คนแรก
วอย
ที่ลิ้นพันเดินตามสามารถขอสลับตำแหน่งกับเพื่อนได้
กรกนกชวน
และต้องพูดจบภายในเวลา3 นาที
ชม
หากทำไม่สำเร็จ
และไม่มี story อะไรที่เกี่ยวกันเลย
ใช่กรอนนก
เรามาต่อกันที่เก
แก้สามรอบนะ
สามัคคีชุมนุมลิ้นพัน เมื่อกี้ไม่สามัคคีเลย แค่ชื่อก็เดี๋ยว
ทีมงานที่ไปจากการเล่นแล้ว
พร้อม
ว่าเป็นคนอยากอยู่ในตำแหน่งนี้ไหมเริ่มไหมคะ
แบบนี้
แน่นอนครับเชื่อมั่นครับได้ครับไป
เริ่มเริ่ม
ตาติตกต้นตาลตอตาติตายใต้ต้นตาลตาลกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินหมูหมึกกุ้งก่อนกลับ หุงอุ่นตุ๋นต้ม
ตั้งแต่แรกแล้ว
กลั่น
มันต้องกลั่น
ไม่แหละไอ้กลั่นสติงงว่าคืออะไรวะอะไรคือกลั่นสติ
ตาย ใต้ต้นตาล กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินหัว
กินหัว
กัน
กุ้ง
ตาสีตกต้นตาล
แต่อ่านไม่ออกจริงๆนะที่เขาไม่ได้มาให้
สามรอบกินเผือกติดฟัน
เขาเขียนมาหรือว่า
เผือกติดทั้งเหงือก
เขียนแล้วมัน อ่านไม่ออก
กลั่นหมูหมึกกุ้งก่อนกับหงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งกลั่นสติ
ยกลังใหญ่
อะไรเนี่ยเขียนอะไรเนี่ยลังใหญ่กลั่น
เอ๋ยื้อเวลา
เล็ก
เอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กวางขาวเข้ากลางเขากลั่นสติคว้าขวานขว้างกวางขาวกลั่นสติแล้วหยิบกุ้งอบเนยโรยเกลือ
กลั่นมาดีกินกล้วยเครือนี้เครือใหญ่เครือหลวงยักษ์ใหญ่กลั้นสติวิ่งไล่ยักษ์ เล็กยักษ์
เล็กกลั้นใจ
กลั้นใจวิ่งไล่ยักษ์ใหญ่ ควายขวางวิ่งบนขวางไขว่ขวัญแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายไหมใหม่ไม่ใช่ไหมกลั่นสติก่อน
เขาน่าจะเอาอันแรกอะที่ชินมันพูดผิด เออค่อยๆ
20 วิสุดท้ายแล้ว
หมึกหกเลอะ มุ้งเลอะหมึกหมด หูหมีอยู่ข้าง
กลัวคำนั้นเลย
หูอยู่ข้าง
เนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะคุณหมอแบบว่าเก่งมาก
แน่นอน
ที่ประทับใจลือพวกพี่ก็เลยอยาก up level ขึ้นมาอีก
อีกเหรอ
เริ่มต้นให้หมดแล้วอะ
เหมือนเดิม
กี่ปีแล้ว
มีที่จะเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่เปลี่ยนตำแหน่งอันนี้น่าจะลงตัวแล้ว
อั พี่ตินพี่ว่ายังไง
ผมก่อนก็ได้ผมไม่แข็งแรง
พี่พร้อมไหมคะ
ผมไม่แข็งแรงคือทุกคนไม่แข็งแรงสุดอยู่นู่น
ครับ
อยู่นู่น
เป็นคนดาวชวนดวงกมลคน ของรอชมพระมร ดูดอกดอกจอสองคนชอบจอดรถตก ของ
พยายามมอง
ยอมคนอดนอนอดรนรอยนพมรดมดอกหอมบนขอตรงคอมอนลงบนหัวสอบจนปลอยผมปรกคอ สองสมรส
ไม่ติดอะไร
สองสมร
สองสมอน กวีนอ่ะ
คนตลกชวนดวงกมลคนของรอชมพมรดุมดอม
คนวีนคือ
ดอกขจรสองคนชอบจอดรถตรงกรอบ
มันคือพี่เอง
ยอมคนอดนอนนอนกรนรอยน
ครับว่าผิดไหนอ่ะครับ
ดมดอมดอกขจรสองคนชอบจอดรถ ตรงต่อ ยอมคนอดนอน อดกรนรอยนพมรดมดอกหอมบนขอตรงคอมอนลมบนหัวสอบจนปอยผมปรกคอ
ไม่มันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่อง ไปเรื่อยอ่ะ
สมพรคนจรพบสอง อรชรสมปอง เกียร์ตีนะ
ของเราชมพรลมดอกดอกจอสองคนชอบจอด
ลงมากภาษา
ยอมทนอด
แล้วตอนนั้นเครียดมากอ่านไม่ได้เลยอ่ะ
ดอกของบนของคอมอน
เราก่อนนะ
คอยผมปกคอสองสมรพรคนจรพบสองอรชรสมพรปองสองสมรยอมลงคลองลอยคอมองสองอรชรโอ้ไม่เว้นวรรคเลยอะ มองอก มองคอ มองผม มองจนสองคนชนสมพรบอกชนสองคนถอน
สมอ
สมอลง
ชน
ชนชนลองวอน
สองหนเห็นไหมล่ะ
สองอสองอชอนถอยหลบสมพร สมพรวอนจนคนพักสด สวยหมดสนกรกนกชวนดวง
ผิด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 
โอ้ย
เย้
เมื่อกี้แอบดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้หรอก
กร
มีการเปลี่ยนแปลงกันด้วย
ตำแหน่งไม่ได้
อยู่ท้ายเลย
ไม่ขนาดนี้อยู่ตรงนั้นนะเอ้ยแทบจะยังไม่ได้อ่าน
ขนมคนตนุกชวนดวงกมลคนของรอชมพมรรงดองดอกขจรสองคนชอบ
โคตรเซียนเลยอ่ะ
ปลงต่อ
โอ้โหพูดกี่รอบแล้วพี่
อดนอนอดรนรอยนพมรดมดอก
เอ๊ะรัวเลย
มรลงบนขวนสอบจนรอยผมปกครอง สองสมรสมพรคนจรพบสองอรชรสมปอง
สอง
ปองสองสมร ยอมลงคลองลอยคอสองอรชร
เร็วจังไป
มองอกมองคอมองผมมองจนสองคนฉงนสมพรบอกชวนสองคนถอนสมอลงชนลองวอนสองคน
หลับ
สองอรชรถอยหลบสมพรวอนจนคนชักสดสวยหมด อะไรวะสม สมกัน คือมัน
มันไม่เว้น
มันไม่ใช่คืออ่านคำว่าสมก่อนแต่ว่าตามเป็นคำว่าอะไรนะ
ก้อนกระหนก
กรกนก
ไม่คือมันยาวมากเลยในจอนะมันอ่านยากกว่า
คือตามัน
จริงมันอ่านยากกว่าในซับอันนี้เยอะเลยนะ
แต่ว่าเราเก่งมากเลย
โอ้ยผมดูผมปกครอง
สองสมอน
ไวเลยสองคน
ไวเลยไวเลยคล่องเลย
สมพรคลองสองสมอนยอมลงคลองลอยคอมองสองอรชร มองผมมองคอมองผมมองจนสองคนชะงนสมพรบอกชนสองคน ถอนสมอลง ชนลองวอนสองคน
สองอรชรถอยหลบสมพรวอนจนคนผักสดสวย
แกลุ้นอ่ะแกลุ้นอ่ะ
กรกนกชวนดวงกมลชงนมผง
เสียงอะไรวะ
รอชมพมรบนดอนฝนตกตลอด
นี่ไง
ถนนคลอง
ส
จอดรถถลอกออกลงสองสมอน
นี่คนนี้คนนี้
ตลอดจบหมดจบปลา
คำว่าป่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Never give up Never give up
กนกลงตลบชวนดวงกมล
รัวเลย
ขอโทษ
รอยนพมรดมดอกขอวนขอนคลองมอนลง
แล้ว
จนปล่อยผมประคอง
เริ่มละเริ่มจริงจังละ
อันนี้ล็อกอิน
สมอนยอมลงคลองลอยคอมองสองอรชร มองผมมองคอมองผมมองจนสองคนทั้งหมดสมพรบอกชนสองคนถอนสมอลงชนลองวอนสองคน
เฮ้ยเก่งนะเนี่ยไวมากเลย
ถอยหลบสมพรวอนจนคนขับสดสวยหมด ส่วนกรกนกชวนดวงกระมลชงนมผง
ชอบมาก
รอชมพมรบนดอนฝนตกตลอดจนถนนลอยจอมปลวกตรงจอมเอารถตลอดบอกสอง
ไม่ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรียนภาษาไทยเยอะๆนะครับ
เก่ง
ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวกับภาษาไทย
ภาษาไทยก็ไม่สอนอีก
แหมตอนแรกเราชนะนะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยไปไม่พอ
เออ
ไม่ให้ดอกตะวัน
ทานตะวันทานตะวัน
ติดหนวดด้วย
เออเออ
เออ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 จะชอบคนใส่แว่นตา
แล้วฉันมองไม่เห็นนะฉันเต้นเพลินเลย
ครับกับแบงค์อีพี6กับเกมที่
ใช่แล้วสามัคคีลิ้นพัน
เล่นเสร็จลิ้นพันจริง
ก็ตามสภาพที่ทุกคนเห็น สามัคคีคือพัง ไม่ใช่พลังสังโฆ
เว้นวรรคและภาษาไทยให้แข็งแรง
จริงๆภาษาไทยเราแข็งแรงแล้วแหละแต่แค่เราเป็นเราไม่ครู
หมดเวลาแล้วเราอาจจะต้องไปเรียนนอกคาบนอก
ใช่ เราจะต้อง
เพิ่งเห็นเก่งที่เห็นสวยนะเนี่ย
คำคมเป็นไฟ
ก็หลังก็ไม่ได้เรียนเพิ่ม
ก็ไม่ได้เรียนอีก
ที่ผมต้องนั่ง
แต่เรา
คำภาษา
เพราะมีคนบอกว่าลุกดูเจ้าชู้
ฮะ เฮ้ย
จะออกไปแล้วแล้วก็ต้องกลับมาใหม่
เหมือนลืมบท
ลืมอ่ะ
EP นี้ทีมงานแกล้ง ไม่เลิศเลย
ตอนแรกเราชนะแล้ว
อยู่ที่ชนะแล้วไม่นับไม่นับไม่นับ EP นี้ชนะ7 คน
ไม่แต่ตามสุดท้ายเขาไม่ได้ลง
ทุกแพลตฟอร์ม
ก็
StudioOnFire ใช่ก็วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
จบไปแล้วกับ EP 6โอเคก็จบไปแล้วแล้วก็ครับทำได้ไหม
สนุกนะ ใช่ ใครพูดนะเมื่อกี้
ลิ้นพันหรือเปล่าลิ้นพันหรือเปล่า
ลิ้นพันแหละ
สมรสมรชงอะไรนะ
ก่อนกระดกคน
อุ้ยแต่แอบโกรธตอนแรกเราชนะแล้วอ่ะ
นี่ไม่นับ
เราชนะแล้ว
แล้ว
จริงกับการ
แล้วเก่งเก่งจนทีมงานมันไส้ไง โถน้อง
ลิ้นพันกันที่หมดเลย
จริงพี่เลิศเลยล่ะพี่พูดเลย
เออชอบอะไรตกปลาอะไรนะ
ก็อยากขยี้
แต่เราก็เก่งนะ
เก่ง
ใช่
จริง
ก็ถือว่าตอนเด็กเราไม่ได้เรียนภาษาไทยมาเยอะ
อ่ะถึงเวลาสมควร
ใช่ก็ หอมปากหอมคอแล้ว EP นี้ยังไงก็ หวังว่าทุกคนจะชอบทุกคอนเทนต์ของเรานะครับไว้เจอกัน Fire React EP ต่อๆไปครับผม บ๊ายบาย
ใช่ไหมใช่
See you.